อสมท ไปรษณีย์ไทยแจกหนักทองคำรวม สี่แสน บาทให้ Top Spender สัปดาห์สุดท้าย Thailand Top Vote สองพันยี่สิบห้า ครับ นายสุวิทย์ทรัพย์มหาอุดม ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สำนักวิทยุบริษัทอสมทจำกัดมหาชน และคุณนวรัตน์อัจฉริยะวงศ์เมธี ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่าย Post Next บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดครับ ร่วมมอบรางวัลเป็นทองคำให้กับ Top Spender Big Vote สัปดาห์ที่ เก้า สัปดาห์สุดท้ายที่ให้ร่วมโหวตนะครับ ซึ่งผู้ที่โหวตรวมตั้งแต่สัปดาห์แรกมาจนถึงสัปดาห์สุดท้าย คือตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกแปด ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ โหวตเข้ามามากที่สุด สิบ อันดับแรกจะได้ลุ้นรับทองคำมูลค่ารวม สี่แสน บาทนะครับ โดยลำดับที่ หนึ่ง รับทองคำมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจำนวน หนึ่ง รางวัลครับ ที่สอง ทองคำมูลค่า แปดหมื่น บาทจำนวน หนึ่ง รางวัล ที่สาม ทองคำมูลค่า หกหมื่น บาทจำนวน หนึ่ง รางวัล ที่สี่ ทองคำมูลค่า สี่หมื่น บาทจำนวน หนึ่ง รางวัล ที่ห้า ทองคำมูลค่า สองหมื่น บาทจำนวน หนึ่ง รางวัล และที่ หกถึงสิบ รับทองคำ หนึ่งหมื่น บาทจำนวน ห้า รางวัลนะครับ ส่วนผู้ที่คว้ารางวัลสุดยอดแห่งปีทั้ง แปด สาขา Thailand Top Vote สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านการโหวตโดยคนไทยทั้งประเทศประกอบไปด้วย สุดยอดคนบันเทิงแห่งปีดร.ปนัดดาวงผู้ดี สุดยอดศิลปิน T-Pop แห่งปี วง Proxy สุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปีต้นข้าวสุปรียาครับ สุดยอดอินฟลูเอนเซอร์แห่งปี แฝดโซโลโมแฝดโซโมเน่นะครับ แล้วก็ยังมีสุดยอดนักกีฬาแห่งปี วิวกุลวุฒิวิทิตสาร นักแบดมินตันทีมชาติไทย สุดยอดแบรนด์สินค้าไทยแห่งปี โอตานิ ยางรถยนต์นะครับแล้วก็สุดยอดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งปี สวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนพาร์ค สุดยอดหน่วยงานภาครัฐแห่งปี การประปาส่วนภูมิภาคครับ ส่วนพิธีมอบรางวัล Thailand Top Vote สองพันยี่สิบห้า จะจัดขึ้นวันพุธที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ที่โครงการ Phoenix ประตูน้ำตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้า นาทีเป็นต้นไปนะครับ ด้านนายสุวิทย์กล่าวว่ากิจกรรมในปีนี้นั้นจัดขึ้นเป็นปีที่สองที่บมจ.สมทร่วมกับพาร์ทเนอร์คนสำคัญอย่างบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากครับ ถ้าดูจากจำนวนการโหวตในปีแรกที่จัดงานมีผู้เข้าร่วมโหวตกว่า สามแสน โหวต ส่วนปีนี้มีผู้ร่วมโหวตมากกว่า หนึ่ง ล้านโหวต จึงมั่นใจได้ว่าทุกสาขารางวัลผ่านการลงความเห็นจากคนไทยทั่วประเทศเป็นอีกหนึ่งรางวัลคุณภาพที่ผู้ได้รับจะต้องภาคภูมิใจอย่างแน่นอน และในปีหน้ายืนยันรางวัล Thailand Top Vote จะจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่สาม และจะจัดใหญ่กว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ